ก่อนหน้านี้ได้มีห้องเช่าห้องนึงถูกทิ้งร้างเอาไว้ แม้เจ้าของจะปล่อยให้เช่าในราคาที่ถูกมาก แต่คนแถวนั้นก็ไม่มีใครกล้าเช่า เนื่องจากห้องเช่าหลังนี้มีประวัติที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นัก จนกระทั่งในวันหนึ่ง มีคุณยายคนหนึ่งแกเดินผ่านมาและเห็นตึกนี้ติดป้ายให้เช่าอยู่ ดูจากทำเลแล้วก็ถือว่าดีใช้ได้เลย คุณยายจึงติดต่อโทรไปสอบถามราคากับเจ้าของตึก
ตึกแถวที่ติดป้ายนี่ให้เช่าราคาเท่าไหร่จ๊ะ
จะเช่าไปทำอะไรเหรอคะ
ยายจะขายอาหารน่ะจ้ะ
งั้นถ้าสนใจเช่าจริงๆ เดี๋ยวลดให้พิเศษเหลือเดือนละ3,000เลยจ้ะ
แหมถูกจังเลยนะ งั้นฉันขอเช่าจ้ะ ว่าแต่ค่ามัดจำจ่ายยังไงจ๊ะ
ถ้าจะอยู่ฉันไม่เอามัดจำหรอกจ้ะ เอาแค่ค่าเช่าก็พอ แต่ว่าถ้าอยู่ไม่ครบเดือนแล้วเกิดออกฉันไม่คืนเงินค่าเช่าให้นะจ๊ะ ในตอนนั้นคุณยายได้แต่คิดในใจว่าใครมันจะอยู่ไม่ครบเดือนกัน ค่าเช่าถูกมากขนาดนี้แค่เดือนละ3,000 บาทเอง จะหาที่ไหนได้อีก ใครจะบ้าย้ายออก หลังจากที่คุณยายแกมาเช่าแกก็ทำความสะอาดฝุ่นคุ้งจนใหม่เอี่ยมอ่องไปหมด แต่ว่าก็มีคราบสีแดงบ้างบางจุดที่ติดแน่นเช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออก แถมกลิ่นยังไม่ค่อยดีอีก แต่คุณยายก็คิดว่าเอาเถอะ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วสำหรับห้องเช่าราคา 3,000 บาท คืนแรกที่นอนที่นี่ คุณยายแกก็ทำความสะอาดจนเหนื่อยหลับไป ใครมาปลุกแก แกก็ไม่ตื่นหรอกนะ เพราะคุณยายแกเป็นคนที่นอนหลับแล้วหลับลึกมากๆ ยิ่งเหนื่อยแบบนี้ด้วยยิ่งไม่มีทางตื่น ในวันต่อมาคุณยายแกเปิดร้านขายมาม่าทรงเครื่องถ้วยละ10 บาท แกขายราคาไม่แพงเนื่องจากขายให้นักเรียนขายแพงมากก็จะขายไม่ได้เอา แต่ไม่น่าเชื่อว่ามาม่าทรงเครื่องของคุณยายจะได้รับการตอบรับดีมาก แค่ขายวันแรก คนก็มาซื้อกันเยอะแล้ว ค่ะ คุณยายคะ เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เจออะไรแปลกๆบ้างไหมคะ มีนักเรียนมาถามคุณยาย คุณยายแกก็เลยนึกคิดก่อนว่าเจออะไรแปลกๆไหม ก่อนที่แกจะตอบไปว่า ก็มีบ้างบางครั้งที่ได้กลิ่นเหม็นๆอะไรเน่าก็ไม่รู้ลอยมา กลิ่นเหม็นเน่าเหรอคะคุณยาย
ใช่จ้ะ สงสัยมันจะมีหนูแอบมาตายที่ไหนสักแห่งนี่แหละ ยายยังหาไม่เจอกลิ่นนะ คุ้งเชียวช่วงดึกๆนี่ยิ่งลอยหนัก
แล้วคุณยายมาอยู่ตึกนี้ คุณยายไม่รู้สึกกลัวบ้างเลยเหรอคะ
มีอะไรให้กลัวกันล่ะ สบายจะตาย ค่าเช่าก็แสนถูก
นักเรียนคนนั้นจึงได้แต่ยิ้มแหยๆเหมือนฉงนใจกับอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะขอตัวกลับบ้าน คุณยายก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้เรื่อยมา เพราะนักเรียนสาวคนนั้นทำท่าทางแปลกๆ คุณยายแกกะว่าถ้าเจอครั้งหน้าสงสัยจะต้องถามให้ได้แล้วว่ามีอะไรหรือเปล่า คืนนั้นคุณยายเข้านอนแต่หัวค่ำก่อนที่คุณยายแกจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนร้องไห้ แกก็เลยลืมตาตื่นขึ้นมาดูด้วยความสลึมสลือแบบคนนอนอยู่ ก่อนที่คุณยายจะเห็นหญิงสาวคนนึงมานั่งร้องไห้อยู่ที่ข้างที่นอนแกตรงแถวๆปลายตีนแกนั่นล่ะ
อ้าวหนูมานั่งร้องไห้อะไรดึกๆดื่นๆแบบนี้ นี่หนูโดนผัวทิ้งมาหรือแม่ตายล่ะร้องไห้ซะขนาดนี้น่ะ
คุณยายแกก็เป็นคนปากไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นัก แกก็เลยพูดจาส่งๆไปด้วยความสงสัยของแกนั่นล่ะค่ะ แม่ถามแล้วก็ไม่ตอบ หยิ่งละเราน่ะ
ทะเลาะกับผัวจะยาย แล้วไปทะเลาะอะไรกันล่ะ
มันหาว่าฉันนอกใจ มันก็เลยยิงปังเลยจ้ะยาย คุณยายสะดุ้งตื่นจากความฝันด้วยความตกใจ พอตื่นขึ้นมาหัวใจแกก็เต้นรัวมากก่อนที่แกจะพบว่าภายในห้องนั้นโล่งมีแค่แกอยู่คนเดียว แกเลยคิดว่าแกอาจจะฝันไปจริงๆ คุณยายแกก็เลยพยายามนอนหลับต่อจนเช้า ช่วงที่คุณยายกำลังเตรียมของที่จะเปิดร้านขายของช่วงเย็น แกก็พยายามเช็ดคราบอะไรก็ไม่รู้สีแดงๆออกสีน้ำตาลที่ผนัง แต่ไม่ว่ายายแกจะเช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออก ยาย ยายกำลังทำอะไรอยู่น่ะ
ยายก็กำลังเช็ดคราบอะไรก็ไม่รู้สีแดงๆนะสิ มันติดแน่นมากเลยเนี่ย ยายเช็ดมาตั้งนานแล้ว เช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออก
ยาย อย่าไปเช็ดเลย มันเช็ดไม่ออกง่ายๆหรอก คุณยายเลยเลิกเช็ดและหันมาถามนักเรียนสาวที่ทำท่าทางอ้ำอ้ำอึ้งๆแทนว่า รู้เหรอว่ามันคือคราบของอะไร คือว่ายายหนูขอถามหน่อยนะ ว่ายายน่ะเป็นคนที่เชื่อเรื่องผีไหม
ยายน่ะเหรอ ก็เชื่อนะสิ ข้าเป็นคนธรรมะธัมโมชอบเข้าวัดเข้าวา ข้าน่ะเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
งั้นถ้าหนูเล่าอะไรให้ยายฟัง ยายจะไม่กลัวใช่ไหมจ๊ะ คุณยายเริ่มแปลกใจก่อนที่นักเรียนสาวจะเริ่มเล่าว่า รอยที่คุณยายเช็ดมันคือคราบเลือดที่แห้งติด ตึกที่ยายมาเช่าอยู่นี้น่ะมันเคยมีประวัติว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งผัวหึงโหดมากจนยิงเมียตายบนห้องบนชั้นสองบนที่นอนนั่นแหละ ก่อนที่ผัวจะมาจบชีวิตลง ตรงชั้นล่าง ตรงที่ยายพยายามจะเช็ดคราบเลือดออกเมื่อกี้นี้นั่นล่ะ
โอ้ยที่ไหนๆมันก็มีคนตายทั้งนั้นแหละแม่หนู ยายน่ะไม่สนใจหรอกนะ
สรุปว่าคุณยายไม่กลัวใช่ไหมคะ งั้นหนูขอเล่าต่อเลยนะ
เอ้ายังมีต่ออีกเหรอวะเนี่ย
หลังจากนั้นใครก็ตามที่มาเช่าตึกนี้ก็จะถูกผีสองผัวเมียมาหลอกจนไม่มีใครเช่าอยู่ได้นานเกินเดือนสักคน แถมชาวบ้านยังมักจะเห็นผู้ชายมายืนโบกรถดึกๆดื่นๆหน้าตึกนี้ด้วย แต่พอไปดูใกล้ๆหน้าผู้ชายคนที่มายืนโบกรถน่ะมีแต่เลือดเต็มไปหมด จนชาวบ้านแถวนี้เขากลัวไม่ค่อยมีใครกล้าผ่านมาแถวนี้ตอนดึกๆเลยล่ะ หนูเล่าให้คุณยายฟังแล้ว คุณยายอย่ากลัวจนย้ายหนีนะคะ เพราะหนูน่ะชอบกินยำมาม่าของคุณยายมากเลย ถ้าเกิดคุณยายย้ายหนีไปหนูก็จะอดกิน
ขอบใจนะนางหนูที่เล่าความจริงให้ยายฟังนะว่าแต่เราชื่ออะไรล่ะ
ทอฝันจะยาย เด็กสาวพูดก่อนที่พอได้ยำมาม่าแล้วจะเดินจากไป หลังจากนั้นเมื่อเริ่มค่ำคุณยายแกก็เริ่มขนลุกกับความหดหู่ภายในบ้าน เพ้ง เสียงจานพลาสติกหล่นลงพื้น ยายถึงกับสะดุ้งเพราะคิดว่าจานวางอยู่ดีๆไม่น่าจะร่วงหล่นพื้นเองได้นะ หน้าต่างอะไรก็ไม่มีปิดหมด นี่ ถ้าจะอยู่ในบ้านก็อยู่ดีๆร่วมกันไปดีๆนะ อย่ามาหลอกทำให้คนแก่ตกใจนะเว้ยมันบาปข้าจะบอกเอ็งให้ ยายพูดก่อนที่จะขึ้นนอน แต่ยายแกก็นอนไม่ค่อยจะหลับหรอกนะในคืนนั้น คุณยายนอนพลิกไปมาบนเตียงจนลืมตาขึ้นมาเจอหญิงสาวในฝันเมื่อวานนอนอยู่ข้างๆอีกแล้ว
ก็บอกแล้วไงทำให้คนแก่ตกใจน่ะมันบาปนะเว้ย
ยายจ๋า หนูเหงาจังเลยอ่ะ หนูขอนอนด้วยคนนะยาย
เออตามสบายเถอะ เอ็งนอนบนเตียงไปแล้วกันนะ เดี๋ยวข้าจะลงไปนอนข้างล่างเองเว้ย
ยายพูดด้วยความหวาดกลัวก่อนที่จะหนีลงมานอนข้างล่างบ้าน ยังไม่ทันจะได้นอนเลย คุณยายก็เจอผู้ชายมานั่งชันเข่าอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านเข้าอีกแล้ว
อ้าวแล้วเอ็งเป็นใครอีกวะเนี่ย
ยาย ผมไม่น่ายิงเมียผมเลย
โอ้ย เอ็งยิงไปแล้วจะมาพูดอะไรตอนนี้มันจะไปแก้ไขอะไรทันวะ
เลิกมากวนคนแก่ได้แล้ว ข้าจะหลับจะนอนไม่ได้นอนเลยเนี่ย มันบาปนะเว้ย
คืนนั้นคุณยายแกก็นอนไม่ค่อยจะหลับเลยงัวเงียมานั่งง่วงหาวหาวนอนอยู่หน้าร้านเพราะนอนข้างในบ้านไม่ได้ ในตอนนั้นเองก็ได้มีนักเรียนสาวที่เคยเป็นลูกค้าอีกคน แวะมาถามคุณยายว่าคุณยายมานั่งทำอะไรตรงข้างหน้าร้านแต่เช้า ยาย ยายมาทำอะไรตรงข้างหน้าร้านแต่เช้าจ๊ะเนี่ย จะอะไรซะอีกล่ะ ก็ข้าโดนผีหลอกทั้งคืนจนนอนไม่ได้เลยนะสิ ยายเล่าให้กับนักเรียนสาวฟังก่อนที่เธอจะบอกว่า นี่ยายยังโชคดีนะ ที่ไม่เจอหลอกทุกตัวน่ะ ถ้าเจอหลอกครบทุกคนทั้งครอบครัวนะ หนาวกว่านี้อีก ยายก็ได้แต่งงว่า ยังมีคนอื่นอีกเหรอ ไม่ได้มีแค่สองผัวเมียอย่างนั้นเหรอ นักเรียนสาวเลยเล่าให้ยายฟังว่า ลูกสาวบ้านนี้อ่ะตอนวิ่งหนีออกไปอ่ะ ก็ไปโดนพ่อยิงฝั่งตรงข้ามถนนเนี่ย เอ๊ะว่าแต่นักเรียนสาวคนนั้นชื่อเพอๆนะ คนที่ตายไปชื่อว่าอะไรนะ ถ้าหนูจำไม่ผิดน่าจะชื่อทอฝันนะยาย ถ้าหนูจำไม่ผิด เมื่อคุณยายได้ยินดังนั้น แกก็ได้แต่นั่งอึ้ง ยิ่งกว่าเดิมเมื่อรู้ดังนั้น นี่ตนเองน่าจะโดนผีทั้งครอบครัวนี้หลอกแล้วล่ะ แล้วต่อจากนี้คุณยายยังจะกล้าขายของอยู่ที่นี่ต่อไปอีกหรือเปล่านะ วันนี้ทั้งวันก็แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วด้วย ถ้าเป็นพวกคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ยังจะกล้าเช่าตึกนั้นต่ออยู่หรือเปล่าคะ แต่ตึกนั้นขายของดีมากๆเลยนะ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ